วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคลิปของดร.เจสกันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ หรือว่า Coronary Artery Disease นะคะ ในคลิปนี้นะคะท่านก็จะได้รู้จักโรคนี้นะมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาการของโรคนะคะ symptom นะคะ แล้วก็สาเหตุที่เกิด โรคนี้นะคะ มันเกิดจากอะไรนะคะ และก็ความเสี่ยงของผู้ที่จะเกิดโรคนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการป้องกันต่างๆนะคะ โดยคลิปนี้ก็จะ คุยกันนะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่อง โรค Coronary Artery Disease นะคะ กันอย่างละเอียดกันเลยนะคะ ถ้าท่านทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ โรค Coronary Artery Disease นะคะ หรือเราจะเรียกย่อๆว่า CAD เนาะ เป็นโรคหัวใจที่พบบ่อยที่สุด เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนั่นเองนะคะ ก็เราก็จะใช้เพื่ออธิบายความผิดปกติทางคลินิกต่างๆเนาะ ตั้งแต่หลอดเลือดแข็งตัวที่ไม่แสดงอาการนะคะ แล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจตีบคงที่นะคะ จนไปถึงโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแบบเฉียบพลันนะคะ ซึ่งโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี้นะคะ มันก็จะมีทั้ง non STEMI นะคะ STEMI นะคะ มันก็มีหลากหลายประเภทนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้แนวทาง ให้ทุกท่านนั้นไปปฏิบัติตัวแล้วก็หลีกเลี่ยงโรคร้ายนี้นะคะเอาละค่ะ เราก็มาดูภาพเนาะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพ artery หรือว่าหลอดเลือดแดงนะคะ ที่ไปเลี้ยง กล้ามเนื้อหัวใจไปเลี้ยงหัวใจเนาะ เมื่อมีอาการตีบตันเห็นไหมคะ เมื่อมีอาการตีบตัน มันก็จะตีบตันจากอะไรล่ะ ตีบตันจาก plaque นะคะ plaque ก็คือเจ้าไขมันเลวหรือว่าคอเลสเตอรอลหรือว่าคอเลสเตอรอลชนิดเลว LDL นะคะ Low Density Lipoprotein ที่เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเราเนี่ย นะ จนกระทั่ง เจ้า LDL เนี่ยเข้าไปเกาะอยู่กับผนังหลอดเลือด แล้วก็ดูดซึมเข้าไปในผนังหลอดเลือดชั้นกลาง แล้วก็ก่อให้เกิด plaque นะคะ ก็คือ plaque เป็นก้อนไขมันเนาะ ที่มัน เป็นทำให้หลอดเลือดตีบ ทำให้เลือดเนี่ยมันไม่สามารถไป เลี้ยงหัวใจได้นะ ก็จะเกิดโรคที่เรียกว่าโรค coronary artery disease หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั่นเองนะคะ อันนี้เรามาดูหลอดเลือดปกตินะคะ รูปภาพแรกนี่คือหลอดเลือดปกตินะคะ ก็จะมี3ชั้นนะคะ หลอดเลือดแดงเนี่ยมันก็จะมี3ชั้น น่าจะมีชั้นที่เรียกว่า tunica intima tunica media แล้วก็ tunica adventitia เนาะ ในช่องนี้ก็คือช่องที่ เลือดนะคะ เลือดเรา ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้คือ coronary artery disease คือไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนั่นเองนะคะ พอเรามี LDL หรือว่าคอเลสเตอรอลชนิดเลวเนี่ยมากๆนะ มันก็จะเข้าไป ดูดซึมนะคะ ไปเกาะอยู่กับผนังหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิด plaque เนาะ พอก่อให้เกิด plaque ก็ทำให้หลอดเลือดตีบแคบนั่นเองนะคะ ซึ่ง มีข้อบ่งชี้เนาะว่าสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้อง เช่นการสูบบุหรี่ ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง แล้วก็น้ำตาลในเลือดที่สูงนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด โรคกล้ามเนื้อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะ ที่พบได้บ่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูอาการนะ symptom นะคะ หรือว่าอาการนั้น เราก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ หรือว่า chest pain เนาะ แล้วก็ คุณก็จะรู้สึกแน่นหน้าอกเนาะ บางคนก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเหยียบอกเลยนะคะ อาการเจ็บหน้าอกนั้นก็มักจะเกิดขึ้นบริเวณกลางหรือด้านซ้ายของหน้าอกนะคะ กิจกรรมหรืออารมณ์ที่รุนแรงก็จะสามารถกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะ ความเจ็บปวดนั้นก็มักจะเกิดขึ้นไม่กี่นาทีนะ หลังจากที่มีเหตุการณ์กระตุ้นสิ้นสุดลงนะคะ ในบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงนั้น อาการเจ็บปวดนั้นอาจจะ สั้นแล้วก็รุนแรงนะคะ ได้ที่คอแล้วก็ที่แขนที่หลังมันจะปวดร้าวไปถึงคอเลยนะคะ มีอาการหายใจถี่ๆนะคะ หายใจถี่ๆแล้วก็คุณก็จะรู้สึกเหมือนหายใจไม่ค่อยออกแน่นหน้าอกนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะเกิด เหนื่อยนะคะ อาการเหนื่อยผิดปกติ เมื่อ หัวใจเราไม่สามารถปั๊ม เลือดไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของร่างกายเราได้เนี่ย เราก็จะรู้สึกอาการเกิดอาการเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หัวใจวายเนาะ อาการหัวใจวายก็จะเป็นอาการที่ หลอดเลือดนั้นอุดตันอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็จะทำให้เกิดหัวใจวายนะ สัญญาณและอาการทั่วไปของหัวใจวายก็คือจะมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ ปวดไหล่หรือแขนนะคะ หายใจถี่นะ เหงื่อออกนะคะ โดยปกติแล้วผู้หญิงจะมีอาการทั่วไปน้อยกว่าผู้ชายนะคะ แต่ก็อาจจะมีอาการปวดคอปวดกรามนะคะ คลื่นไส้เหนื่อยล้า แล้วก็ เกิดหัวใจวายนะ ซึ่งอาการบางอย่างก็มักจะไม่แสดงให้เราเห็นตอนที่เราเริ่มเป็นใหม่ๆ หรือว่า เป็นน้อยๆนะคะ อาการก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นหนักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโรคนี้จึงต้อง ป้องกันเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องร้ายที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสาเหตุนะคะ สาเหตุของเจ้าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นนะคะ มันก็จะเกิดจากการที่ เมื่อเราเริ่มมีไขมันนะคะ หรือว่าคอเลสเตอรอลนะคะ ที่มาสะสมอยู่ในผนังด้านในของหลอดเลือด นะ การสะสมตัวนี้ก็จะทำให้เกิดคราบพลัคอย่างที่เมื่อกี้ดร.เจสได้ แสดงให้ทุกท่านได้เห็นในสไลด์ที่แล้วนะคะ คราบพลัคนี้เองก็จะทำให้หลอดเลือดหัวใจนั้นตีบตัน ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดนะคะ และก็อาจจะหลุดออกมาทำให้เกิดลิ่มเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูแลสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะคะ เช่นเราจะต้องดูแลเรื่องความดันโลหิตนะคะ อย่าให้สูงนะ ใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็ต้องควบคุมเบาหวานนะคะ เพราะว่าภาวะที่เป็นเบาหวาน หรือก็มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ภาวะที่ ไม่ได้ออกกำลังกายเพียงพอนะคะ inactivity นะคะ แล้วก็ภาวะที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะ อย่างองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะ ก็จะได้แนะนำไว้นะคะว่าคอเลสเตอรอล ปกตินั้นจะต้องต่ำกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ หากท่านมีคอเลสเตอรอลที่สูงเกิน 200 นะ ถึง 239 นะคะ ก็จะเกิดความเสี่ยง เริ่มเกิดความเสี่ยง แต่เมื่อท่านมี คอเลสเตอรอลสูงเกิน 240 นะคะ ท่านก็จะอยู่ในเกณฑ์อันตรายแล้วนะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการ สูบบุหรี่นะคะ ท่านที่มีการสูบบุหรี่นะคะ ก็ควรจะเลิกนะ เพราะว่าสูบบุหรี่ก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรค coronary artery disease ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อเนอะในเรื่องของความเสี่ยงของโรคนี้นะคะ ก็จะมีอายุนะคะ อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดแดงนะคะ เพศนะ ผู้ชายก็มักจะมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมากกว่าผู้หญิง แต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงของผู้หญิงก็จะยิ่งก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากวัยหมดประจำเดือนนะคะ Family History หรือว่าประวัติครอบครัวเนาะ ประวัติครอบครัว ท่านที่มีประวัติครอบครัวที่มีแนวโน้มเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านมีญาติสนิทนะ เช่นพ่อแม่พี่น้องเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยๆ ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ก็จะยิ่งมีมาก หากคุณมีคุณพ่อหรือพี่ชายที่เป็นโรคหัวใจก่อนอายุ 55 ปี หรือหากคุณมีแม่หรือพี่สาวที่เป็นโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ปี ท่านก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ท่านที่สูบบุหรี่นะ ท่านที่สูบบุหรี่ก็จะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพหัวใจ ผู้ที่สูบบุหรี่ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมากในการเป็นโรคหัวใจ การสูดดมควันบุหรี่มือสองนะ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงนะคะ ต่อมาความดันโลหิตสูงนะคะ ความดันโลหิตสูงก็ ทำให้เกิด โรค หลอดเลือดหัวใจตีบแคบนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนะ อันนี้เราพูดบ่อยมากเลย คอเลสเตอรอลสูงก็คือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือว่า bad cholesterol LDL low density lipoprotein นะคะ มีมากนะ มีมากในหลอดเลือดนะคะ ในกระแสเลือดของเรามีมากเกินไป แล้วก็มี HDL หรือว่า high density lipoprotein ที่เขาเรียกว่าไขมันดีนะคะ ชนิดดี คอเลสเตอรอลชนิดดีเนี่ย น้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ ไปนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดแข็งตัวหรือว่า atherosclerosis นะคะ ก็จะทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะ โรคเบาหวานเนาะ โรคเบาหวานก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรค หลอดเลือดหัวใจตีบ นะคะ แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกนะคะ เช่น โรค chronic kidney disease นะคะ หรือว่าโรคไตเรื้อรังนะคะ โรค ภาวะน้ำหนักเกิน ภาวะอ้วนนะคะ น้ำหนักตัวที่มากเกินไปนั้นก็จะไม่ดีต่อสุขภาพโดยรวมนะคะ และโรคอ้วนก็ยังนำพาท่านไปสู่เบาหวานประเภทที่2ได้อีกนะคะ ต่อมาการออกกำลังกายที่ไม่เพียงพอนะ การที่ใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่งเนิ่นนานเนาะ ก็มีความเชื่อมโยงกับโรคหลอดเลือดหัวใจและยังปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น มีความเครียดนะคะ สเตรสมากนะคะ แล้วก็การใช้แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป แล้วก็การนอนหลับไม่เพียงพอนะ ก็จะนำท่าน เข้าไปสู่ความเสี่ยงของการเกิดโรคนี้ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อเรารู้กันแล้วนะคะว่าเราทราบกันแล้วเนาะว่า อะไรที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะ เราก็ต้องมา ป้องกันนะคะ มีการป้องกันนะคะ เพราะทุกอย่างสามารถป้องกันได้นะคะ ยังไม่สายเกินแก้ถ้าหากว่าเรามาป้องกันนะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ก็เรามาทำความรู้จักกับดร.เจสกันก่อนเนาะ ก็พูดหลายครั้งนะ เพราะว่าเผื่อท่านที่เพิ่งเปิดเข้ามาชม เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ หรือเข้ามารับฟังนะ ก็ดร.เจสนั้น เรียนจบวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ จากเมืองโฮโนลูลู มลรัฐฮาวาย จบวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ จากมลรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา แล้วก็จบแพทย์แผนไทย เภสัชกรรม เวชกรรมเนาะ ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ศึกษาต่อแพทย์แผนปัจจุบันหลักสูตร International นะคะ หลักสูตรนานาชาติเนาะ ที่เมืองเซบูสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ และปัจจุบันก็ยังเป็นบรรณาธิการเพจนะคะ หมอสาวเล่าเรื่องนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ Sally International Inc. นะคะ ก็ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าอาหารเสริม คอเลสเตอรอลบาลานซ์นะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์นี้นะคะ ก็เป็นอาหารเสริมที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะทำให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คือสุขภาพดีเราสร้างได้นะ อันนี้ก็เป็น รีวิวนะคะ เป็นรีวิวนะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าที่กลับมาเล่าประสบการณ์ดีๆนะคะ แบ่งปันให้ทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้ก็ สั่งซื้อไปรับทานนะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ให้คุณแม่ด้วยที่อายุ 71 ปี แล้วก็หลังจากที่คุณแม่ได้ทานเข้าไปแล้วคุณลูกค้าก็ได้ส่งผลการตรวจร่างกายของคุณแม่มาให้ชมนะ ค่าต่างๆนั้นดีขึ้นเป็นปกติ เหมือนคนอายุเพียง 40 ปีเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าก็เขียนมาขอบคุณเนอะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลย เห็นผลกันทั้งบ้านเลย จากความดันโลหิตสูง ค่าน้ำตาลสูง ไขมันสูง ค่าต่างๆ ก็กลับมาเป็นปกติกันแล้วนะคะ อันนี้หมอเจสก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าท่านนี้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ขอให้คุณท่านและครอบครัว มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ประสบความสุขความเจริญนะ ขอสวัสดีปีใหม่ไปยังท่าน แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันณที่นี้ด้วยนะคะ นอกจากอาหารเสริมนะที่เรานำเสนอทุกท่านไปนะคะ ก็ยังมีตารางนะคะ ตารางในการแสดงปริมาณ คอเลสเตอรอลนะคะในอาหารส่วนที่รับประทานใน 100 กรัมนะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะเป็นตารางแสดงปริมาณคอเลสเตอรอลในอาหาร ของที่เป็นประเภทหมูไก่เนาะ ด้านซ้ายเป็นประเภทไข่อาหารทะเลนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็แคปหน้าจอเอาไว้ดูได้นะคะ จะได้ทราบนะว่าอะไรที่มันมีคอเลสเตอรอลสูงบ้างนะ เราจะได้หลีกเลี่ยงนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะว่า มีคอเลสเตอรอลสูงเกินค่าปกตินะคะ วิธี การปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคเนาะหนึ่งเลยเราควรที่จะหยุดการสูบบุหรี่นะคะ ควบคุมโรคความดันโลหิตสูง ถ้าเป็นเบาหวานก็ควรควบคุมน้ำตาลให้ดีนะ ควบคุมระดับไขมันในเลือดให้เหมาะสม โดยเลือกรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำนะ งดอาหารที่มีไขมันจากสัตว์ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็กะทิ ปรับปริมาณแคลอรี่ในอาหารให้พอดีนะคะ เพื่อให้ได้น้ำหนักตัวที่เหมาะสมกับความสูง หรือว่าเราก็มาดูค่า BMI เนาะ ดร.เจก็เคยได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการดู ค่า BMI ไปแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะคะ ออกกำลังกายพอประมาณทุกวันหรืออย่างน้อยครั้งละ 30 นาที 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณท่านอยากจะ ควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดนะ ให้มันเป็นไปโดยง่ายนะ หมอเจษก็จะขอแนะนำอาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์จากสหรัฐอเมริกานะคะ คืออาหารเสริมตัวนี้จำหน่ายมาแล้วนะ 30 ปีในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จำหน่ายในเอเชียแปซิฟิกมาแล้วกว่า 20 ปีนะคะ คุณพร้อมดูแลหลอดเลือดของคุณแล้วหรือยังนะคะ หลอดเลือดของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ อาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์เฉลี่ยเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น ลดความเสี่ยงโรคเลือดหัวใจ หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองนะคะ คนเรานั้น จ่ายเงินอะไรไปก็จ่ายได้มากมายนะคะ อบายมุขต่างๆ การพนันนะคะ บุหรี่เหล้านะ หวยนะ มากกว่าวันละ8บาทอีกนะคะ แต่สิ่งดีๆสำหรับร่างกายเรานั้นเพียงวันละ8บาท เราจ่ายอะไรเราก็จ่ายได้ เพียงแค่นี้ทำไมเราจะไม่อยากจ่ายให้ร่างกายของเราเนาะ อันนี้เป็น รีวิวที่เราได้จัดส่งคุณลูกค้านะ ทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะ ดร.เจสก็ดูแลท่านอยู่นะคะ อันนี้ก็มีรีวิวอีกนะคะ รีวิวมากมายเลยนะคะ กว่า 1,000 ท่านเนาะ หลายท่านก็ถามกันเข้ามานะคะว่าคอเลสเตอรอล balance นั้นทำมาจากอะไรนะคำตอบก็คือทำมาจาก plant sterol นะ plant sterol คืออะไรก็คือเป็นสารสกัดจากพืชนะคะ พืชน้ำมันถั่วต่างๆ ที่ร่างกายเรานั้นไม่สามารถสร้างเองได้ เราจึงต้องเสริมเข้าไปนะคะ เจ้า plant sterol นี้ก็จะช่วยลดอัตราการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายนะคะทำให้ ควบคุมปริมาณการย่อยสลายของคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจนะช่วยลดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ ลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีว่า LDL Low Density Lipoprotein นะคะ ปรับระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่ปกติ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะ มีประโยชน์มากมายสารพัดสารพันเลยนะคะ ไหนๆก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะ ก็หมอเจก็อยากจะให้ทุกท่านเนาะลองเริ่มอะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆใหม่ๆ เข้าสู่ร่างกายของเราเพื่อเราจะได้มีสุขภาพยืนยาวนะคะ คอเลสเตอรอลนั้นเป็นโรคร้ายภัยร้ายใกล้ตัวนะคะ ลดคอเลสเตอรอลป้องกันสารพัดโรคที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าหากทุกท่านอยากจะ ทราบประสบการณ์ผู้ใช้นะ ก็เข้าไปติดตามได้จากที่ Facebook Page หมอสาวเล่าเรื่อง Dr. Talk นะคะ หมอเจสเป็นบรรณาธิการ อยู่นะคะ จะพร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะคะด้วยใจนะ ประสบการณ์ผู้ใช้นะ ท่านนี้ก็ส่งเข้ามาเล่านะว่าหายจากอาการเวียนหัวปวดหัวนิ้วชานะ ก็มีมากมาย อันนี้เป็นระดับคอเลสเตอรอลเลเวลนะที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆนะคะว่าระดับไหนนะที่ทำให้เกิด เริ่มมีความเสี่ยงนะคะ ระดับไหนที่อยู่ในค่าอันตรายนะ อันนี้หมอเจสไม่ได้บอกเองนะ เป็นข้อมูลมาจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะ เราจะต้องควบคุมนะคะ ปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด อย่าให้สูงเกิน 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร LDL Low Density Lipoprotein หรือว่าคอเลสเตอรอลชนิดเลว หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าไขมันเลว ต้องให้น้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ส่วน HDL ไขมันดีนั้นควรที่จะมีมากกว่า 60 มิลลิกรัม ต่อเดซิลิตรนะคะ ยิ่งมากยิ่งดี เอาละค่ะ ก็เมื่อมาถึง หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก่อนจะจากลากันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม หากเรารักสุขภาพ เราก็คือเพื่อนกันนะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube Jess Talk แล้วก็ Facebook Fanpage หมอสาวเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็เพจในเครือนะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ